นั่นหมาใช่ไหมน่ะ แต่มันกิกาแชท โอ้ เหี้ย อย่าถามว่าทำไมผมอยู่ใน Backroom ได้อะ แต่คลิปที่แล้วคุณก็ได้เห็นใช่ไหม แม่งไม่น่าเล่นมุกเปย์เด็กเลย ไอ้สัส กูโดนส่งมาในคุกเลย เหี้ย โดนขังใน Backroom แค่นี้ ทำไมผมจะกลับไปเปย์เด็กต่อไม่ได้แล้ว <laughs> ถ้าผมหนีรอดจากไอ้หมาโปรตีน ผมว่าผมควรไป ฮะ เดี๋ยว ผมไม่ได้โดนส่งมาในคุกเหรอ ให้ตายสิ เหมือนเราจะไม่ได้ส่งมาในคุกแฮะ วู้ เบอร์เกอร์ โอ้ สองอันเองง่ายๆ เออ go back กลับไป จะยังไงวะ นั่นไงแฮมเบอร์เกอร์ ก็ง่ายๆด้วยว่ะ ผมว่าคลิปนี้น่าจะสั้นน่าดู แต่ผมจะ เฮ้ย มีใครวะเนี่ย What is it? ไอ้ลิง เอ็งมาไงวะเนี่ย โอ้ เอ้ย ออกไป อุ้ย เป็นโคตรน่ากลัวเลย เอาแล้วกูจะออกยังไงเนี่ย อ๋อฮะ เพื่อน ขอร้องละ อย่าทำหน้าตานั้นเลย อุ้ย โอ้ย เพื่อนขอร้องเลย อย่าทำหน้าตานั้นเลย มันน่ากลัว โอ้ย อีกแล้ว ออกไป โอ้ย มันจะโผล่มาทุกที่ได้ยังไงวะ อุ้ย โอ้ย ออกไปเพื่อน โอ้ คือมันน่ากลัวนะ ไม่รู้ไหมเมื่อกี้ โอ้ย เจอไอ้ลิงนี่อีกแล้ว อุ้ย What the fuck โอ้ โอ้ เชี่ย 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 เฮ้ย พี่ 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 เฮ้ย เอ้า เฮ้ย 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 ไม่ต่อยกูทะลุเลย โอ้ ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวชิบหายเมื่อกี้ เจอหมากล้ามโต โอ้ย โอ้ย อีกแล้ว ไอ้เพื่อน พี่ขอลองหน่อยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> กระจอกว่ะ อ่ะ ซ้ำอีก ซ้ำอีก เฮ้ กระจอก ดูนะ ไอ้ขวานี่เนี่ย ผมจะไปกระทืบมันต่อ ไงเพื่อน He is แปลกๆอะ หือ อ้าว <laughs> ไม่รอดแน่ ไอ้หมาโปรตีน เมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้ อ้าว ไอ้หมาโปรตีนอยู่ไหน อยู่ไหนอีก ไอ้หมาโปรตีน เจอกู โอ้ย อีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเจอแต่อะไรแบบนี้วะ ไอหมาโปรตีนมันอยู่ไหนวะ ทางนี้ปะ โอ้ ตายไม่น่าหมด ไอ้เจ้าแบบ เอาแล้ว โอ้ มืดเฉยเลย เอาแล้วเราจะเปลี่ยนอาวุธยังไงวะ โอ้ย เชี่ย เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย มันต่อยทะลุเลย ได้ ใจเจออีกนะเฮ้ย โอ้ย ว้า กูตาย บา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  ไฟกระพริบแบบนี้รู้เลย อุ้ย โอ้ย อีกแล้ว โอ้ย โอ้ย มึงออกไปสัตว์ โอ้ย ไอ้ลิงเปรตเอ้ย จะมาบังทำไม โอ้ย อีกแล้ว เฮ้ย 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 ออกไปนะเว้ย ออกไปนะเว้ย กลัวไม่รอดวะ <laughs> มึงไม่รอดอีก โอ้ โอ้โห เอา เอา กูโดนอะไร เออ พอแค่นี้แหละ คลิปนี้โคตรสั้นเลยแหละ